เริ่มนอกน้ำลงมาแล้วปลา ตัวใดที่มันลอยซ้ออยู่มันก็สิค่อยๆ ลวยลวยลวยนำผิวน้ำมาแล้วบัดนี้ โอ้ ขึ้นหลายคักแล้วบัดนี้ ขึ้นแพเลย อยู่เลยวะ โอ้ นอกก้าหม่องเลยวะตัวนี้
โอโลมา
เออ เออ ตัว
บ่มีโอกาสที่จะพลาดเลย
นอกน้ำมาพอดีป้า
นี่ บักใหญ่เลย มันขึ้นแบบบ่เกรงใจปืนเลยแหม
ผมใกล้หัวกว่าเด้อ
โอ้ ได้พ้อบึกนำเขาอยู่ตัวนี้ ตัว
เอาลูกปืนออกให้ผมเด้อบัดนี้
สุดยอด
ของผมสอด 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 บึกเลย บึกวะ บึกครับ บึก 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 บึกแท้ๆ เลย บ่มีหวายแกมเลย
บ่มีหวายแกมเลย แต่หวายออกแดงมันบ่
ใส่ปากนั่น จับเบิ่งไว้ตัวนี้ นี่ บ่มีแข้วเลยนี่ มือลูบเบิ่ง มีแข้ว
อันนี้ผัวหรือเมียนี่
จอดครับ
แจ๋ว